สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้กับผมอินเลิฟนะครับ วันนี้จะมา เอาชีวิตรอดนะครับผม คลิปนี้จะยาวเลยนะครับทุกคน อย่างแรกเลย พื้นฐานกระถิน ผมได้ใส่มอสขี่สัตว์ได้นะครับ ไก่ขี่ไม่ได้เนาะ แกะได้ วัวได้ ได้หมด ยกเว้นไก่ มอนนะ ถ้ามอนขี่ได้นี่จะฮานะ ไว้ไว้ไว้เต็มมอนก่อน มาตัด ตีไม้ แถวนี้มันก่อไฟฟ้านี่ โอ้ จะส่งอชิเมนต์เลยทุกคน สามแล้ว เอา เอาแล้วก็ติ้ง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  ที่ขุด โอเค เป็นต้นแข็ง โอ้ชิ โอเคตัดออก โอ้โกลาเกลาเกลาซาลาเอลาเกซาลา โอเคทำทั่ว อ่า เราทำเพื่อสร้างบ้าน เดี๋ยวค่อย อืม ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวว่าเสียงอะไรเสียงไฟฟ้า นะคะ อืมวาย หนึ่ง อุ้ยแถวนี้มีคนหิน ขุด ขุด ประมาณไหนดีทุกคน ประมาณนี้เหรอ สามคูณสามเนี่ยนะ อือ ทำขนมปัง นี่ปึง นี่ปึงปึงปึง ปึง ผมต้อง เดี๋ยวต้องใช้ดินสอก่อนกดครับ แต่คัตติ้งที่บอก อืม ครับ ต้นไม้ สอง ตึงตึง เราจะขุดแร่กันก่อนทุกคน ต้องหากลับไปเริ่มนะทุกคน หนึ่งสองสาม ตอนแรกที่ผมเล่นเวอร์ชัน ศูนย์จุดห้าสี่ เนี่ย ผมแบบ คืออะไรอะ แล้วต้องขุดถ่านทำอะไร แล้วต้องทำยังไง แล้วต้องพัฒนาก่อนทุกคน วัว นี่มันมืดนะ วายนน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับผม อันนา มันจะมาแล้วครับเร็ว สอง ครับ จัดการ นี่นะ กดหาแป๊บ โอ้ย เราหาทางไป ไปไหน ก็เป็น ตรงนี้ ตรงนี้ หาทางกลับบ้านนะ แล้วถ้ามีคนเล็กด้วยนะ น่าจะ นี่ไง เดี๋ยวมาร์กอะ หนึ่งห้าจุดจุดสี่ ไม่เจอ เอาชีวิตรอดคืนแรกนี้ก็โอ้ ลำบาก เอ้า สงสัยวันนี้ผิดหวัง นี่เราตั้งหกดาวเลยเหรอนี่ มาว่ากับเธอ เอาชีวิตรอดคืนแรกนี่ก็โอ้ ลำบาก ทางไหน รูรู นู่นนู่น นู่น ทำไมไม่ใช้งูอ่ะอืม เออมันก็ เอ้าเจอทองแดง ทางนี้ น้องวัว มาประส่ง เงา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  ตรงนี้ปะ อ้าวหลง ตรงนี้ อ๋อตรงนี้ หรือเปล่า ตรงนี้ นี่ เยี่ยม ตรงนี้สิ อืม เราจะอุดด้วย ดิน ว้า อืมโอเค วางตัวครับ เดี๋ยว แค่นี้ก็แล้วกัน ก็ที่นี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บุย